อเมริกัน enter enter เลยแต่เขาตัวนั้นจับได้เขาจะวิ่งเดี๋ยวเขาดูมันอเมริกันฟุตบอลเลยอะมีน้ำมันล้นเข้ามาไงก็เลยนี่เขาก็เลยเล่นกันอย่างเงี้ยเขาก็เลยหาเชือกแล้วเอาไม้หักแล้วแล้วทำให้มันเป็นนึงเป็นนึงเดี๋ยว quarterback quarterback ไปแล้ว quarterback ไปแล้วตอนนี้ touchdown อยู่ชนะแล้วไปนู่นแล้วตอนนี้ touchdown touchdown ไหมตามแล้ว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 โอ้จะแย่งได้ไหมครับแย่งได้ไหมครับโอ้ยเดี๋ยวเราไปครับต่อไปต่อไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว touchdown quarterback quarterback อยู่มาแล้วมาแล้ว quarterback quarterback touchdown สกอตเกียร์ครับเกียร์เกียร์วิ่งแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วหลบได้ไหมโอ้ว้าวครับตัวยิงมันมายิงมันไปแล้วไปแล้วอยู่หายตัวนึงมาตัวนึงตัวนึง quarterback อืมเก่งมากเก่งมากครับมาแล้วมาแล้วโอ้ตัวนี้ตัวลูกมันครับโอ้ไปแล้วไปแล้วเกมกำลังสนุกเลยนะครับครับมาแล้วมาแล้วถึงตัวแย่แล้วนี่รุ่นพ่อเขารุ่นพ่อเขารุ่นพ่อได้แล้วทีเล็กทีเล็กได้แล้วจับได้แล้วครับไปแล้วมาอีกตัวนึงมาอีกตัวนึงครับวิ่งแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว touch touchdown เย่เออวิ่งเข้าไปเข้าไปล็อกเข้าไปล็อกเข้าไปวิ่งแล้ว touchdown เย่นะครับเกมกำลังสนุกเกมกำลังสนุก ครับได้แล้วได้แล้วได้แล้วตัวนึงแล้ววิ่งแล้วทัชดาวน์ทัชดาวน์เย่ แล้วไปแล้วโอ้ยไปแล้วครับผมไปแล้วมาแล้วไปแล้วตัวนึงมาวิ่งแล้วแล้วทัชดาวน์ทัชดาวน์เอ้ย พอแล้วครับพอแล้วตัวต่อไปตัวต่อไป ครับมาอีกแล้วครับทัชดาวน์ทัชดาวน์ ทัชดาวน์ไหมทัชดาวน์ไหมทัชดาวน์ไหมเอาเอาเลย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 สู้สู้ทำได้ไหม ครับครับยังอยู่ในเก็บโอ้ทัชดาวน์เย่ ครับต่อไป ครับได้แล้วได้แล้วตัวตัวนึงได้แล้ว นี่โอ้เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วโอ้แล้วครับได้แล้ว ยังเนี่ยยังเนี่ยโอ้แล้วครับยังยังเนี่ยครับ ครับครับครับได้แล้วครับโอ้เรียบร้อยเรียบร้อย ครับไปตัวละมาแล้วครับทัชดาวน์ทัชดาวน์ไปแล้วมาแล้วครับไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วไปแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเกมกำลังสนุกนะครับ เอาแล้วมาอีกแล้วมาตัวนี้มาตัวแล้วโอ้ โอ้มาแล้วมาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเอาเลยทัชดาวน์ไหมทัชดาวน์ไหมทัชดาวน์ไหม เอาละครับเอาละครับเอาได้ตอนนี้ครับ เกมกำลังสนุกครับกำลังสนุกกำลังเข้าสู่ห้านาทีแรก ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเยี่ยมแล้ววิ่งแล้วไปแล้วครับเอาวิ่งแล้วทัชดาวน์เย้ชนะครับผม ครับมาอีกแล้วมาแล้วครับ มาแล้วแล้วแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปแล้วอยู่เส้นชัยแล้วครับผม โอ้เลยนะเฮ้ โอ้ย ไม่เจ็บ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  อืมไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเนาะ เอาละไปแล้วครับแล้วมาแล้วตัวนี้มาแล้วมาแล้วเรียบร้อย ครับกำลังเกมกำลังสนุกกับนิลานี่เป็นน้ำล้นเข้ามาอีกช่วงเวลาที่เป็นกอบโกยของทาง Enter the end the end โดนเอาละมาแล้วมาแล้วไปถึงเอาแล้วครับเอาครับเร็วเร็วตุลเราหมดตุลยิงของกองแรงวงแรงวงแรงเอาแล้วเอาทัชดาวทัชดาวแล้วไหมทัชดาวแล้วไหมเอาแล้วไปแล้วไปแล้วนั่นนั่นนั่นเลยครับโน่เรียบร้อยไปแล้วตัวนึงมาแล้วทัชดาวไหมทัชดาวไหมไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอานี่มาแล้วมาตัวนึงนู่นนู่นแล้วนี่กำลังสนุกครับเกมกำลังสนุกกับนิรันดร์นี่เป็นแน่เรา catch me if you can ครับกำลังสนุกไปแล้วไปไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอ้ตัวนึงตักไว้โอ้ไม่ทันนะครับผมไม่ทันนะครับไม่ทันมาแล้ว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 ใช่ไหมไม่ใช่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 เอาแล้วแล้วเอาแล้ววิ่งเอาเลยผมแล้วเอาเลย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 แล้วทัชดาวทัชดาวทัชดาวไหมทัชดาวไหมเอาแล้วเอาแล้วครับไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วคนไปไปแล้วไปแล้วยูโอ้โหครับเสียเสียไม่ไม่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จไม่เสร็จทัชดาวไหมทัชดาวไหมเอาแล้วเอาแล้วยังครับอยู่ครับยังครับอยู่เรียบร้อยเกมกำลังสนุกครับกำลังสนุกเอาตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กไปแล้วครับตัวเล็กไปแล้วครับไปแล้วครับใจเย็นไม่ร้องไม่ร้องมาครับลอยกลับมาแล้วครับลอยกลับมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ทัชดาวผลไม้ผลไม้ผลไม้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่ทัชดาวทัชดาวโอ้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 เอาเอาเงี้ยเอาเงี้ยโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตามไปตามครับเรียบร้อยโอ้เร็ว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 ทัชเอ้ยทัชดาวอยู่เอาแล้วเอาแล้วแย่ไม่แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้ไม่ได้เอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยซาซาไปวิ่งโฮมรันครับโฮมรันไม่โฮมรันครับเกมใกล้จะสิ้นสุดแล้วครับมองอยู่มันจะเหนื่อยล้ากันแล้วครับผมแล้วโอ้ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่ครับไปแล้วไปแล้วมาแล้วเป็นตัวนี้แล้วจะเราทัชดาวไหมเอาเลยเอาเอาทัชดาวไหมทัชดาวไหมบงแรงบงแรงวิ่งเข้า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 บงแรงบงแรงบงแรงโอ้หมุนซ้ายหมุนซ้ายขวาหมุนขวาโอ้ยหมุนซ้ายซ้ายหมุนซ้ายหมุนขวาไปแล้วยูทัชดาวอ๋อยังมีตัวเล็กตัวเล็กดักไม่อยู่ไม่ได้นะครับผมตัวเล็กดักไม่ได้โอ้ใช่ครับเอาไว้ตัวเล็กตัวเล็กมาครับวิ่งเข้าบงแรงวิ่งเข้าบงแรงโอ้ตัวมาตัวมาเอาละเอาละโอ้ละโอ้ละเอาตัวใหญ่ดักไว้ตัวเล็กดักไว้โอ้ยทัชดาวเรียบร้อยครับเรียบร้อย เอาละไปอีกตัวเล็กตัวเล็กวิ่งเข้ามาเลยมาเลยมาเลยเอาบอลเลยบอลเลยบอลเลยลงลงลงออกมาลงลงลงแล้ว พอแล้วไหมพอแล้วไหมพอแล้วไหมเอาละอันนี้ไปทางไหนทางไหน บนเลยบนครับเอาลงทางน้ำอ๋อ บนน้ำเลยบนน้ำเลยเอาไงครับเอาโอ้ยนั่นตัวนี้ติดลงมาแล้วมาแล้วมาแล้วทัชดาวน์เรียบร้อย สุดยอดสุดยอดสุดยอด เออ นะครับตัวเล็ก กำลังเข้ามา ร่วมแจมกับรุ่นใหญ่นะครับผม เพิ่งรุ่นหนึ่งอยู่นู่นรุ่นนึงคือยังยังไม่นี่ครับ เอาไปแล้วมันตัวตัวนึงอ๋อแย่งไปแล้วแย่งไปแล้วตัวใหญ่รุ่นรุ่นไปแล้ว ทัชดาวทัชดาวโอ้แล้วโอ้เมียแล้วโอ้สุดยอดสุดยอด เอาแล้วไปแล้วมาแล้ว โอ้ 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 ผ่านไปได้ด้วยที่ที่โอ้ผ่านไปได้โอ้ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เอาละไปก็ตัวนึงวิ่งเข้าบงแรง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 โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับเราบงแรงบงแรงโอ้เราสุรมอนตะลุมวัน นี่ตัวใหญ่ครับเอาละครับโอ้ทัชเราเขาเขาไปเขาไป ไปแล้วไปแล้ว ร้อยเมตรร้อยละสิบละเยอะเรียบร้อยอยู่ทัชดาว เอาละครับมีไหม เห็นไหมครับ ทางนักกีฬาเราจะเหนื่อยแล้วครับผมกับเนล่านี่เป็นแน่ เลย Enter <laughs> home running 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 สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอามาแล้วตัวนี้แล้วเอาแล้วตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กไปครับไปครับ ไปครับตัวเล็กตัวเล็กเอาตัวเล็กตัวใหญ่ตัวไหนครับตัวเล็กตัวไหน เอาละครับเอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันเริ่มมากขึ้นกับเนล่าเป็นเวทีของ <laughs> น้ำค่อยๆเข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิด ไปครับตัวนั้นไปแล้วโอ้เรียบร้อยเรียบร้อย ไปแล้วไปตัวนึงมาแล้วขอได้ขอได้ โอ้ไปแล้ว ครับเอาละครับทัชเราทัชเราทำไมทัชเราทำไมเอาแล้วเอ้ยยังไม่ยังไม่จบครับอ๋อเล่นน้ำต่อเล่นน้ำต่อขึ้นขึ้นฝั่งแล้วเย้เรียบร้อยเรียบร้อยทัชเราอ๋อนั่นนั่นนั่นอีกตัวนึงโอ้ยเอาเลยไงพอแล้วไหมพอแล้วไหมโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก้อยตัวใหญ่ตัวใหญ่เรียบร้อยเอาแล้วเอาแล้วยังไม่จบยังไม่จบเอาแล้วครับเอายังยังอยู่ในการแข่งขันเรียบร้อยแล้วเอาแล้วเอาแล้วก็ได้ก็ได้เอาแล้วลุมแล้วเฮ้ยที่เราไปแล้วอยู่นะครับเป็ดข้อนี้กระโดดครับเป็ดข้อนี้เล่นกระโดดเล่นกระโดดครับเอาวิ่งเข้าวงแรกวงแรกวงแรกหมุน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 สองรอบหมุนสองรอบหมุนสองรอบแล้วหมุนสามรอบแล้วเอาแล้วเอาแล้วทัชเราทัชเราอยู่ไปดูเราไปนู่นตัวเองเสียครับเสียชาติครับหมุนสองรอบครับแค่นี้กันครับเดี๋ยวโหลดไม่ได้เดี๋ยวลง ยูทูบ ไม่ได้